การป้องกันการชำระเงินซ้ำ กรณีที่ทางร้านสร้างบิลงานผ่อน ระบบจะมีฟังก์ชันช่วยแจ้งเตือนการรับยอดเงินซ้ำซ้อนบิลงานผ่อนภายในวันค่ะ ซึ่งจะเป็นการป้องกันการบันทึกรับชำระเงินผิดค่ะ กรณีที่ลูกค้ามีการชำระเงินงวดที่หนึ่งมา เราสามารถทำการคลิกปุ่มรับพอดีได้เลยค่ะ เสร็จแล้วคลิกปุ่มบันทึกค่ะ ระบบก็จะแสดงใบแจ้งหนี้ กรณีที่ลูกค้าต้องการชำระเงินอีกครั้งภายในวันนะคะ ระบบจะให้เราทำการพิมพ์ยืนยันรับยอดเพื่อป้องกันการชำระเงินซ้ำซ้อนดังนี้ค่ะ หากลูกค้าชำระเงินมาแล้วนะคะ เราทำการคลิกปุ่มรับพอดีได้เลยค่ะ เสร็จแล้วคลิกปุ่มบันทึก ระบบจะให้เราทำการพิมพ์ยืนยันรับยอด หากต้องการทำการชำระนะคะ สามารถกรอกยืนยันรับยอดได้เลยค่ะ เสร็จแล้วคลิกปุ่มยืนยันค่ะ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ